ชาลุกเน็ตไม่ไดีเลยจริงๆอะพิมไปแค่ไดช้ชวนเธอมามองเธอสวัสดีจ้า บ๊ายบายลอเลนสวัสดีทุกคนทำอะไรกันอยู่ ตึึงตึึงตึงเซนอะไรอยู่ไม่บอกหรอกมันคือ Top Secret In this world Of ต่างหาก่ะสวัสดีค่ะอืม้ามทำอะไรกันอยู่หรอคิดถึงเราไหมทุกคนหนูรู้สึกว่าแบบ โซนหนูเป็นอินโทรเวิร์ดมากขึ้นตอนที่เข้ามาใหม่ๆใช่ไหมทุกคนแบบก็รู้สึกว่าอุ้ยพอมาช่วงหลังๆทุกคนมันเดว่ดา,วาพอมีรุ่นน้องเริ่มแบบวางตัวไม่ถูกเออหนรู้สึกว่าหนูนิ่งขึ้นเยอะเลยอะแบบไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าแบบตอนที่ ทำตัวแบบเข้าสังคมอ่ะอุ้ยรู้สึกสนุกมากแต่ว่าไม่รู้ว่าทําไมตอนนี้แบบมันหนูไม่ค่อยดูดูแบบว่าไม่กล้าเขาเรียกว่าอะไรเป็นเป็นโรคก,กลัวเขาเรียกว่าอะไรพูดได้ไหมกลัวแบบกลัวจะดูเป็นคนแบบ <laughs> แต่ว่าเล่าให้ฟังใาเฉยเพราะว่าแค่รู้สึกว่าแบบว่าหนู นิ่งขึ้นเยอะเลยอ่ะอื้เข,อข,อขอคาคนอเขาคันครับเออนอนนอนทุกคนจริงวันนี้หนูมาแค่แป๊บเดียวเพราะว่าหนูเหงาฉันเหนงาแมะอืมแต่แบบว่ายังอยากที่จะแบบเอเนอร์จีอยู่ไงน แต่ว่าถ้าแบบว่าไปงานอะคือหนูแบบมีเอเนอรีอยู่แล้วแหละแต่ว่าแบบเวลาคุยกับเมมเบอร์ด้วยกันเองเนี่ยรู้สึกว่าหนูแบบมีความกลัวบางอย่างอืมแต่ว่าจริงๆหนูโมยังคุยกับทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม หรือว่าหนูรู้สึกไปเองคนอื่นอาจจะไม่ได้รู้สึกกันถ้าหนูเข้าคุยก็อาจจะเป็นแบบเดิมแต่ว่าแค่หนูไม่ได้เข้าไปคุยหนูเลยคิดไปก่อนหรือเปล่าไม่รู้แฮะแต่ว่าจริงไม่ได้อยากนิ่งนะเพราะว่าแบบแต่ก็ไม่รู้อะว่าแบบว่า เขาไปคุยกับแบบถ้าเราเข้าไปคุยกับคนอื่นเหมือนเมื่อก่อนอะไรเงี้ยเขาจะรู้สึกแบบอยากคุยกับเราหรือเปล่าอืเพราะว่าแบบว่าตอนนั้นอะรู้สึกว่า ไม่รู้ว่าคนไม่รู้ว่ารู้สึกว่าแบบตอนนั้นเรารู้สึกว่าเราเป็นคนตลกไงพอเราเจอคนที่ตลกกว่าเราแล้วเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยกลกวไม่ตลกเออ กราคนอีกเยอะเลยแบบช่วงที่หนูเข้ามาแรกๆหนูรู้สึกกล้าคุยกันเนี้ยเราไปรโรชูบิกล้าคือกอนนันทีแต่ว่าไม่รูร้ทุกคนทำไมอ่ะทำไมการที่เรา คือหนูอยากคุยกคนมากช่วงนี้หนูรู้สึกหนูคิดมากขึ้นเยอะเลยหรือเพราะว่าแบบว่าอันนี้ไม่รู้หนาะแบบไม่เกี่ยงเพราะว่าแบบว่าพอได้เป็นพอได้เป็นได้่าสักกะก็รู้สึกว่าแบบวางตัวไม่ถูกทำ ทำตัวไม่ถูกวางตัวไม่ถูกแต่ว่าก็มีความสุขนะหมายถึงว่ากับมาสาก,ก,ก็มีความสุขดีแล้วไม่ได้ยังไรเครียดเลยแค่รู้สึกว่าอยากเข้าหาคนได้เก่งเหมือนเมื่อก่อนอืมแบบเมื่อก่อนใช่ไหมหนูแบบว่าไม่คิดอะไรเลยพอแบบพอมาทีเนี้ยพอเหมือนเราเจออะไรที่มันมีการแบบว่าถูกพูดถึงได้ง่ายขึ้นอะ่ะมันก็เลย กลัวว่าแต่ว่าเออเขาเรียกว่ากลัวอะไรอะ่ะคือมันเป็นคำไม่ดีทุกคนก็เลยรูยรพูดเรื่องนี้ประมาณห้านาทีแล้วเนี่ยอืมใช่เออมันแบบว่าพอเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะ่ะพอแบบว่า ช่วงนี้ทุกๆอย่างมันแบบมันเซนซิทีฟมากขึ้นอนะหนูก็แบบไม่ค่อยแบบเออมีใครไม่เล่นเรื่องหรอไม่ใช่ไม่ใช่หมัอนแต่แบบว่าหนูม่อยากเล่นกับคนอื่นแต่ไม่รู้ว่าคนอื่นเขาเล่นกับหนูนนหรือเปล่าแล้วพอนะวลาที่แบบว่าหนูแบบไม่กล้าพูดใช่ไหมหนูก็เลยกลัวว่าเขาแต่แบบว่ามองว,ว่าแบบว่าเฮ้ยไม่ชอบอะไรเขาหรือเปล่าอะไรอย่างงี้หนูกลัวว่า เออกลว่าเขาจะคิดกับหนูแบบไม่ดีอะไรเงี <exhausted> ้ยทำทั้งที่แบบหนูอยากคุยกับทุกคนเลยแต่พอแบบการที่เราไม่ได้แบบสนิทกันหรือมันไม่มีงานที่แบบว่าที่ทาให้แบบได้คุยกันจริงๆตงง่างอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบุยถ้ายอยู่ๆือไปทักแล้วมันจะแตกๆหรือเปล่าเออ แต่ว่าถ้ากระแสนขับหนูก็เล่นปกติอันแหละอืม,อมแบบเออหนูกลัวหนูเสียตัวตนของตัวเองไปด้วยอ่ะหนูเหมือนกันอะ แบบอยู่ๆทุกอย่างมันก็แบบเปลี่ยนไปไวมากหนูก็เลยสับสนกับตัวเองว่าทําไมมันถึงหายไปได้ไวขนาดนั้นคือไม่รู้ว่ามันหายไปตอนไหนด้วยซ้ำมามทุกคนเฮ้ยไม่ไหวแล้วว่ะเออประมาณนั้นคุณนะไม่อยากให้ทุกคนมาเครียดกับหนูเลยนะเนี่ย แต่ว่าแค่เยาเอะไรฟังเฉยๆแบบถ้าแบบกูถุถ้าทุกคนคิดว่าแบบหนูนิ่งขึ้นอะไรเงี้ยแบบว่าเฮ้ยจะได้เป็นเลิดเปล่าคือหนูแบบไม่ได้เป็นอะไรแค่เป็นโรคก,กลัวกวสะเออกวสะอืม หนูรู้สึกว่าหนูเป็นอินโทรดมากขึ้นเยอะมากก็ไม่หมดกันว่าทำไมหนูเป็นเพราะเมื่อก่อนหนูแบบว่าคิดบวกกว่าน,นี้หรือเปล่า หนูออกกาลังกายน้อยหนูก็เลยเครียดเกี่ยวปะ่ะเพราะหนูรู้สึกว่าการออกกำลังกายมันทําให้หนูหายเครียดได้แต่แบบมันเปิดเทอมเนอะทุกคนแบบอยากไปออกกําลังกายตอนเช้าแต่มันไม่มีเวลาเลยอืม,อม ชมอืมเออหนูอาจจะคิดแทนคนอื่นเยอะเกินไปอุ <h <h ้ยหนูเซนน่ารักจังอขอบคุณนะขอบคุณนะคะพุ่งพุ่งพุ่งซะฮหูรเมียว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 ขอบคุณนะ อืมแบบช่วงนี้หนูเครียดเดยอะเกินไปสนมากก็เป็นเรื่องเข้ามาาลไรนะทุกคนอืมแบบอืมว้าโดนสนั่นในไอเมัสกาเลบอนไอทดวอนโอ้ยทุกคน มน <i> ี่ย่ยอือคือแบบไม่อไหท่แบบพูดกลัวว่าคุณจะเอาไปแบบตีความแปลกๆอะไรเงี้ยเออแบบบางทีหนูก็ไม่ได้คิดอย่างนั้นหนูแค่แบบมาเล่าให้ฟังเฉยๆว่าแบบตอนนี้หนูรู้สึกยังไงอะไรอย่างนี้ ใช่แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้แบบว่าไม่ใช่เพราะว่าแฟนคลับนะ ดีล้เนี่ยอืแบบพยายามทำอย่างอื่นเพื่อให้หนูไม่เครียดอะทุกคนจริงวันนี้หนูจะอะไรซื้อใช่ไหมแต่แบบว่าหนูก็บอกเพื่อนหนึ่งว่าแบบว่าเครียดมากแบบอันน,ออนี้เข้าหัวเลยนี้ ฉันก็บอกว่าก็ลองพักทุกอนเพราะว่าเราเครียดเราเครียดว่าเราแบบกลัวว่าเราจะไม่ได้อ่านเยอะเกินแบบบางทีมันก็แบบกดดันตัวเองมากเกินไปมันก็เลยทำให้เราทำอะไรไม่ได้เลยนาสี่นะคือจริงๆตอนนี้หนูก็มีความสุขนะแต่ว่ามันเหมือนมีอะไรบางอย่าง จจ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 ฉันอ,อยากให้ทุกคนมาหาที่ อะไรพักเยอะมากๆเลยวันเสาร์อาทิตย์นี้น่ะมีเพลงที่หนูไม่เคยร้องแล้วหนูชอบมากด้วยนะไม่ใช่เพลงของบินเคยดูอีกหนึ่งเอาไงหน่ะว้รุ่นคือแบบหนูชอบมากเพลงนี้เพลงที่แบบว่าน่ารัก <c oughs> คุณพี่คะ, <c oughs> ะขอบคุณนะ <c oughs> น้ำมูกจะ,ะไหลอ่ะ ขอบคุณนะพุงพุงพุงซาฮูอืมขอบคุณมามากเลยนะมีใจเนี่ยน yeah, yeah. ี่ผูคนดูยังเยอะอยู่เลยขอบคุณนะ แบบว่าแบบกลัวว่าตัวเองจะไม่ได้อ่านหนังสืออะอืมขอบคุณนะทุกคนจะลงให้เอาดี คุณขอให้หนูติดมหาลัยด้วยนะโหตั้งใจมากเลยล่ะ พี่เองด้วยนะถ้าหนูติดจริงๆหนูแบบว่าหนูคงโล่งมากเลยทุกคนแต่ว่าแบบยังไงมันก็ต้องสอบก่อนดีๆเพราะว่ามันประกาศผลหลังจากที่หลังจากที่หนูสอบเพราะฉะนั้นหนูก็ต้องสอบไปอย่างหนึ่งตอนแต่ว่าไอ้จริงสอบทีเกตก็ง่ายนะทุกคนแต่ว่าแบบ <S <S คือถ้าแบบ คือมันเครียดเพราะว่าถ้ามันไม่ได้รอบขวัญใช่ไหมมันก็ต้องสอบทีแกลคือที่แกล์มันก็ต้องซบอยูปแล้วไม่ว่าจะติดหรือไม่ติดก็ตามแต่ว่าหลังจากนั้นเขามันมีแบบเอลิเมนต์ทุกคนซึ่งแบบหนูไปยรียมเอลิเมนต์มาแล้วเอลิเมนต์มันแบบมันค่อนข้างแบบยากสนุนอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่ามันยากมันเครียดทุกคนเพราะว่าขนาดแบบทีแกลเรายังแบบไม่ค่อยมีเวลาเตรียมเลยเลยเพราะมันมันมีแบบมันต้องเตรียมเยอะกว่าอะไรอย่างนี้ ใช่หนูสอบวันที่สสิบามนี้หนูไม่อยากให้ทุกคนมาเคียดเพราะว่าหนูเลยจริงๆนะหนูกลัวว่าทุกคนหนูไม่อยากให้ทุกคนได้พลังลบจากหนูไป ให้ดูมากอะทุกคนแบบเส้นเยอะมากเลยนะแต่ว่ามันน่าจะยังให้ดูไม่ได้ทำอะไรดีล่ะ รู้สึกว่าทุกคนแบบเครียดแทนหนูทุกคนไม่ต้องดูอะไรนี้ก็ได้นะ <c oughs> ที่ชูอยู่ไหน 对呀。 เนือที่น้องแก้วไม่ใช่ทางนั้น bueno, ล่ะเพราะว่าเราเม็ดไงเราไม่บโอยโชว์แรกของมันสกาดเลยนะทุกคนทุกคนต้องมาให้ได้นะ นี่เป็นวัดค่ะทุกคนทุกคนหนูไปแล้วดีกว่าไม่มีอะไรพูดแล้วว่ามันเดทแอรอะก็เดี๋ยวกลับมาไลฟ์ใหม่นะแต่ว่าวันไหนไม่รู้ <c oughs> ไม่นานนี้หรอกเพราะว่าชอบไลฟ์เดี๋ยวไปแล้วนะอย่านอนดึกนะทุกคนบายบายไว้เจอกันอย่าลืมมา paradise park นะวันที่22-23ใช่สิบสมช่ไหมใช่วันที่22-23น,นะนทุกคนทุกคนอย่าลืมมาหาหนูช่วยนะ thank you